เจี๊ยบตื่นได้แล้วจะนอนไปถึงไหน
จิตใจตรงกัน ผูกพันรักใหม่ สุขใจเหลือเกิน รักเพลินสดใส มอบรักให้เธอ ใจฉันเมื่อลอย หากเธอยังคอย ฉันพลอยอิ่มใจ 6 นาฬิกา แอบมาพบเธอ เจอกันทุกทีโสภีงามแท้ ไม่แพ้เทวี จันทร์สีผ่องเพ็ญ เธอคงมองเห็น ฉันเป็นยอดชาย ภูมิใจฉันได้เธอมา จะถนอมกล่อมเธอ ยามมองช่างซึ้งเลิศเลอ ยามเธอโปรยยิ้มให้มา แก้มเธอแดงหนักหนา 7 นาฬิกา
ก็เป็นเวลา ตี 5:43 นาทีกำลังเดินทางออกจากบ้านไปที่ สถานี บางซื่อ ที่เหี้ย ตอนนี้ก็อยู่กันที่ สถานีบางซื่อเนาะ ก็ มารอขึ้นรถไฟก็มีคนเต็มเลยก็ ประมาณนี้ วันนี้อากาศดีมากแต่เราใส่แบบว่า ก็น่าจะเป็นขบวนที่เขารอขึ้นรถไฟกัน น่าจะเป็นขบวนเดียวกันก็ เดี๋ยวไปตอนขึ้นรถไฟก็เดี๋ยวไปเจอกัน
เขาประกาศ เรียกแล้ว
ก็คือบอกว่าประกาศช่องที่3แล้วก็คือให้กลับไปช่องที่2ก็คือว่า รถไฟกำลังจะมาแล้วเลทจากเวลาประมาณ 5-6 นาทีได้ก็ รอรถไฟมา
ผู้โดยสารรอขบวนรถจอดสนิทเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะคะ ที่นี่สถานี
เดินหาขบวน อันนี้คือผู้ร่วมเดินทางของเรา ก็ จองแยกกันเราได้คันที่15น้องได้คันที่14ก็ เดี๋ยวไปขึ้นรถไฟกัน ตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นหาขบวน เราน่าจะเป็นเกือบขบวนท้ายๆเลย ฮัลโหล
เดี๋ยวไม่ทันเขาบอกมาเรียกแล้ว นี่คันที่13แล้ว โอเค อุ้ยแม่เหยียบอะไรอ่ะ โอเค ไอ้ตัว14 15เดือนอยู่ตู้นะครับ อุ้ยเหี้ย โอเคแล้ว
เราก็ขึ้นมา เราก็ได้เป็นขบวนสุดท้ายโอเคดีเหมือนกันเพราะว่า ถ้าขบวนสุดท้ายก็คือลงถ่ายรูปง่ายมากแล้วก็ เดี๋ยว ไปเจอกันที่ เขื่อนป่าสัก เราจะไปจอดกันที่ รถไฟกลางน้ำ เราได้ที่ที่66เหรอ66นั่นนะ โทษค่ะ โอเค เราได้ที่ 66ก็คือหน้าต่าง โอเค ดีใจมากเขาจองมาคิดว่าจะไม่ได้นั่งริมหน้าต่างแต่คือได้นั่งริมหน้าต่าง โอ้ ก็รถไฟกำลังออกจากสถานี บางซื่อก็คือสถานีบางซื่อที่เราได้จองตั๋วไว้ก็เลทจากเวลาประมาณ 5-10 นาทีรถถึงจะออกก็ ตอนนี้ก็เริ่มออกเดินทางตอนแรกเราคิดว่าที่นั่ง46ของเราอ่ะ เป็นที่นั่งติดริมทางเดินแต่จริงๆแล้ว เป็นที่นั่งติดริมหน้าต่างเราดีใจมากแบบ ตื่นเต้นยิ่งกว่าถูกหวยอ่ะเพราะว่าแบบเรานั่งรถไฟทั้งทีเราอยากนั่งริมหน้าต่างมากๆเราซึ่งวันนี้บรรยากาศอากาศดีมากประมาณ19องศาตอนที่ เราออกจากบ้าน
ฉันก้าวเดินขึ้นไปบนขบวนสุดท้ายและหาที่นั่งดีๆเพื่อจะมีคนข้างกาย เวลานี้ก็มีเพียงฟ้าที่เปลี่ยนสี ไป ทอดยาวเหลือเกิน หัวใจ
ก็อยู่กันที่สถานีสระบุรีเนาะก็เหลืออีก 2 สถานีก็จะไปถึงจุดชมวิวรถไฟลอยน้ำ แล้วก็จะเลยไปที่โคกสลุงก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่ รถไฟลอยน้ำแล้วกัน ที่รถไฟมาจอดกลางน้ำแล้วก็ บรรยากาศก็คือคนกำลังทยอยกันลงจากรถไฟแต่ว่าคนก็ยังไม่ยอมลง ก็ลงได้แล้วแหละแต่ว่าเขายังไม่ลงกัน เพราะว่าเขายังไม่เปิดประตูใช่ ก็เราก็จะรอทุกคนเดินลงไปก่อน นี่ก็มีคนเริ่มทยอยลงแล้วคือวันนี้อากาศดีนะแล้วก็ไม่ แดดไม่ร้อนไปไม่ อากาศดีอ่ะเอาง่ายๆอากาศดีใช่ ตอนนี้เราลงมาจากรถไฟแล้วอันนี้คือ ตากล้องของเรา ก็คือคนเยอะมากใช่แล้วลมก็แรงมากแล้วไม่รู้จะถ่ายรูปยังไงให้สวย แต่ไม่เป็นไรเราสวยรูปก็ออกมาสวย ก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกันแล้วก็เดี๋ยวแปะคอนเทนต์ TikTok ไว้แล้วก็แปะรูป snapshot ไว้ที่ลงไว้ในFacebook โอเคเจอกันอีกทีที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะเราก็อยู่กันที่โคกสลุงก็มาแวะซื้อของจากชาวบ้านที่ได้ผลกระทบจากการสร้างเขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์ใช่แล้วเขาก็จะมีโครงการให้มาขายของแบบนี้ ก็คือนี่มีของขายเยอะมากแล้วก็คือคนเยอะมาก ใช่แล้วก็ไม่รู้จะกินอะไร ซึ่งมันเยอะมากจริงๆก็คือกำลังเดินดูอยู่ว่า มีอะไรน่ากิน ก็ยังไม่ถึงเขื่อนป่าสักสักทีก็เดี๋ยวถ้าถึงก็จะไปเปิดคลิปที่นั่นอีกที นี่นะคะตากล้องสุดหล่อของเรา ที่ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วก็ นี่นะคะ <laughs> ก็ตอนนี้ถึงเขื่อนป่าสักแล้วก็ ทยอยลงจากรถไฟ ค่ะแล้วก็ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปในตัวเขื่อนแล้วก็เดี๋ยวจะ ทำการถ่ายคลิปถ่ายรูปนี่คือตากล้องของเราอีกรอบนึง ก็เดี๋ยวไปกินข้าวทำอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวก็ มาเจอกันตอนไปปั่นจักรยานรถไฟไปแล้ว แล้วก็กลับพรุ่งนี้เลยเพราะว่ารถไฟกลับแล้ว รักษาเวลาได้นะคะ เราก็มาเช่าจักรยานคันละ60 บาทกัน ก็มาปั่นจักรยาน โอ้โคตรแง้น ก็เดี๋ยวจะปั่นไป สันเขื่อน แต่ไม่รู้ว่า จะเหนื่อยก่อนหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้ว่าสันเขื่อนไปทางไหนใช่นั่นแหละคือประเด็น น่าจะตรงไปมั้ง คิดว่าหรือเปล่า หรือเปล่าวะ ทางไหนอ่ะ
ไม่รู้ เมื่อกี้ยังเกิด
ตอนนี้นะก็ปั่นจักรยานมาถึง นี่ สถานแสดงสัตว์พันน้ำ พันสัตว์น้ำสิ พูดมันพูดวนไปหมดแล้ว ก็ปั่นไปวนมารอบนึง แล้วก็ซึ่งอย่าบอกนะว่าปิดอะร้องไห้เลยนะ อ๋อไม่ปิด แค่รองเท้ามันน้อยเลยตกใจ ก็มาถึงแล้ว ว้าวเราจะจอดจักรยานแล้วก็ ไปลุยกันข้างในค่ะโอ๊ย เหนื่อยมาก โอเคต่อจากคนที่นี่นะคะ โอเค เจอข้างในแล้วก็ เมื่อกี้เป็นชื่อตรง จุดประชาสัมพันธ์เล็กๆตรงนั้นเรียบร้อยแล้วก็ อันนี้เป็นเบื้องต้นที่เขาเอามาจัดแสดงข้างใน จะเป็นน้องปลา น้องปลา แล้วก็น้องปลา แล้วก็น้องปลา ก็ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันปะ ตอนนี้ก็กำลังอัดอยู่ใช่ ก็เดี๋ยวเข้ามาข้างในแล้ว ก็จะประมาณนี้ตัวใหญ่มาก ตัวร้อนใหญ่มาก ตัวใหญ่เลย ก็คือแบบว่าใหญ่แบบใหญ่จริงๆนะ ใหญ่แบบ เลิกเออแบบ คือปลาตัวใหญ่มาก แบบ นี่เราก็จะพามาดูปลากระเบน
ถ้าไปดูนู่น ก็ อยากให้มาดูเพราะว่าแบบว่ามันก็ไม่ได้เสียค่าเข้าอยู่แล้วแล้วก็
นี่แม่ตรงนี้ไม่รับแขก
เป็นปลาน้ำจืดของ
ดูดิ แม่ไม่รับแขก
น้องน่ารักมาก
เสียง
ตาเปียวเลย ดูอะไรนี่ ดูตรงนี้ นี่อันนี้ปลาแรดเผือก
อยากไปดูพารากอนอ่ะ
อย่าไปดูอะไรเนี่ยหรอ
ที่พารากอน
เออ ที่นี่ก็สู้ได้แหละ เอ็นดูเฮ้ยอันนี้ปลากาย เอาไปทอดดีกว่าหยอกหยอกหยอก ปลากาย กายเป็นไรอ่ะ นี่ปลาม้า นอนหลบอยู่ตรงมุมทำไมปลาทุกตัวในกล้องมันเหมือนกันหมดเลยอ่ะ ปลาเนื้ออ่อน เอาไปทอดก็อร่อยอยู่นะปลาเนื้ออ่อน <laughs> ทำไมเขาถึงรู้ว่ามันหัวเหม็นนะ ปลาพุงหัวเหม็น เฮ้ย ปลากดหัวแก้ว ก็ประมาณนี้แล้วก็ แล้วขี้เกียจอธิบายอ่ะมาเดินดูแล้วกันเนาะ แล้วก็เหนื่อยแล้วเหนื่อยจากการปั่นจักรยานเฮ้ยที่ปลาอะไร ปรากฏกลับหัว เออแต่มันกลับหัวจริงนะ หยอกหยอก มันไม่ได้กลับหัวมันว่ายก้มหน้า
จริง
ว่าแกมันว่ายก้มหน้าไม่ใช่หรอ ปลาหางไหม้อันนี้น่าจะเคยเห็นกันอุ้ย ปลากระเบน น่ารักจัง ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเพราะว่าเหนื่อยมากหิวแล้วไม่ไหวแล้ว อุ๊ยตัวสุดท้ายแล้วกันนะเห็นมันประหลาดดิ มันคือปลาบู่ทราย ดูน้ำสิ นี่เลยอะ ทุกตัวคือนิ่ง
นี่จริงนี่ตายหมดแล้วนะ
บ้ามันยังอ้าปากอยู่เลย นี่ปลาเสือพ่นน้ำอันนี้น่าจะเคยเห็น แบบว่าเวลาไปกินข้าวที่แบบริมเขาเรียกริมอะไรอะ ริมแม่น้ำเออใช่จะเห็นปลานี้ ใช่ใช่ ปลาชะโดก็เคยเห็น
กินมาหมดแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
ปลาน้ำจืดไง นี่ก็ประมาณนี้ <laughs> ชอบปลาบ้ามันดูเอ็นดูดีอ่ะ มันดูน่าเอ็นดูมากเลยอ่ะดูดิ อยู่เป็นกลุ่มอ่ะ ก็ปิด vlog เท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะไปเดินดูต่อแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันตากล้องบ๊ายบายค่ะ
ที่ทุ่งทานตะวันไปเรียบร้อยแล้ว นี่แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มแบบว่า งอ งอหน้า งอ งอ งอต้น งออะไรอ่ะเขาเรียกงออะไรสักอย่าง งอแล้วก็ วันนี้ก็ถ้าเป็นคนนอกที่แบบว่า ไม่ได้มากับรถตู้ของ ที่มาจาก เขื่อนป่าสัก ก็คือจะต้องเสียค่าเข้า20 บาท ก็คือเท่ากับว่า เป็นขับรถมาเองอะไรเงี้ยแล้วมาจอดที่นี่มาเที่ยวที่คาเฟ่บ้านกล้วยอะไรเงี้ย ก็ต้องเสียค่าเข้า20แต่ว่าเราไม่ต้องเสีย ก็นี่วิวประมาณนี้ สวยนะเอาจริง นี่รถกอล์ฟ ขับผ่านไป ก็คือนั่งรถมาเที่ยวแต่คือจริงๆอาจจะกลับเขื่อนป่าสักแต่ว่าพี่รถตู้บอกว่าเนี่ยมาไร่ประยูรมานั่งรถเล่นมาแล้วเดี๋ยวพี่จะวนไปส่งที่เขื่อนป่าสักก็เลยได้มาที่ไร่ประยูรแล้วก็นี่เราจะถ่ายรูปกับสะพานกันแล้วเรามีเวลา5 นาทีโอเค ก็กำลังจะเดินทางกลับก็คือรถไฟมาเรียบร้อยแล้ว นี่แล้วก็ กำลังจะเดินทางกลับก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่สถานีบางซื่อแล้วกันก็ bye bye เดี๋ยวไปปิดจบ vlog ที่สถานีบางซื่อ bye bye ค่ะตากล้อง เอ็นดู เราก็ขึ้นมาบนรถไฟเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง แดดส่องหน้าใช่ ดูพระอาทิตย์สิดูพระอาทิตย์เอาไม่เห็นเห็นตาหน้าเอาพระอาทิตย์อยู่ไหนอ๋อพระอาทิตย์อยู่นู่น นี่นะคะรักกัน คือแดดจ้ามากแล้วคือเราต้องนั่งทางนี้กลับ ดูสภาพก็คือหน้าครึ่งนี้ก็คือดำไปข้างหนึ่งแล้วอันนี้ก็คือขาว กลับบ้านไปแม่ถามว่าทำไมหน้าเป็นสองสี หลับค้างไม่เอานะ หน้าสองสี โอเคก็เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศตอนขากลับ ว่าเป็นยังไงแล้วก็ถ่าย ปิด vlog ที่สถานีบางซื่อเนาะ ทำไมก็ได้ถ่ายไปพูดสิ่งกับตากล้อง โอเค
เก็บรักในวันนี้ ภาพวันเวลาที่มีเธออยู่ เพราะฉันไม่อาจรู้ ท้องฟ้าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง อาจมีเมฆฝน และลมที่พาเธอเธอ ไว้ เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆว่าเราฉันเคยมีเธอ
สถานีบางซื่อเรียบร้อยแล้วก็เรากำลังจะ แยกย้ายกับน้องแล้วก็เดี๋ยว เราจะมาสรุปรายละเอียดไปเที่ยวให้ฟังอีกครั้งท้ายคลิป ก็ อธิบายเลยละกันก็ ค่ารถไฟ 330 บาท แล้วก็ที่เราไปดูดอกทานตะวันก็ 60 บาท ใช่แล้วก็ค่ากินของเราวันนี้ประมาณ100 กว่าบาท เราก็ ใช้ไปรวมๆประมาณ200-300แล้วก็ของกินจิปาถะที่ซื้ออะไรแบบนี้บนรถไฟก็ ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะ บ๊ายบาย
He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will.